สวัสดีฉันดอลลี่ แล้วพวกเธอล่ะชื่ออะไรกัน ว้าว ตอนนี้ได้ยินเสียงอะไรไหม เราอยู่กันที่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ กิ่วแม่ปานดอยอินทนนท์ ณ เมืองเชียงใหม่ ตอนนี้ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงอะไรที่มันเป็นเสียงของธรรมชาติ หรือว่าทุกคนเห็นแล้ว มันคือ เสียงของ น้ำตกนั่นเอง มีชื่อว่า น้ำตกลานเสด็จ นี่เลย น้ำตกก็คือน้ำที่ไหลลงมาจากยอดเขา ลงมาสู่พื้นดินข้างล่าง ก็เลยเรียกมันว่าน้ำตกลงมาจากยอดเขานั่นเอง เดี๋ยวต่อไปเราจะไปอยู่กันที่ไหนต่อนั้น ไปดูต่อกันได้เลยนะ นี่น้ำตกมีฝายกั้นน้ำเอาไว้ด้วย แต่เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ไม่เท่าไรหรอกนะ อุณหภูมิก็เบาๆ 10 กว่าองศาเซลเซียส
Okay.
เดี๋ยวเราไปกันที่อื่นกันต่อ ตอนนี้เราก็เดินทางตามป่ามาแล้ว เราก็มาเจอกับ วัตถุธรรมธรรมชาติที่ เป็นการย่อยสลายทางธรรมชาตินี่ อะไรเอ่ย มันคือ ฮาดาเอ็ด เห็ดนั่นเอง ก็ยังได้ยินเสียงน้ำตกอยู่นะ เพราะยังเดินออกมาไม่ไกลมาก แล้วก็มีเจ้ากระต่าย <laughs> โอเค ไปที่อื่นกันต่อ และนี่ก็คือความยิ่งใหญ่ของต้นไม้
ต้องปรับ ISO เป็น auto ก่อน
พฤกษาชาติ
ตะกี้ฉันปรับเป็น100อะ
พฤกษาแปลว่าต้นไม้เนาะ
ถ้าเกิดว่าแสงมันเข้าไม่พอ
ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งล้มดัง
มันจะชาร์จนาน
โอ้ <laughs> เอ้ย มีกระต่ายอยู่ข้างหลัง <laughs> ไปเดี๋ยวไปอยู่กันที่ต่อไป ตอนนี้เราก็ออกมาจาก อะไร ป่าเรียบร้อยแล้ว <laughs> มาสู่ในพื้นที่โล่งมาดูกันนี่ ก็จะสว่างสว่างรับแดดให้อบอุ่น รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ เดี๋ยว นี่เนาะ มันกันเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน เขาจะเรียกว่าทุ่งหญ้าสวรรณา บนดอยอินทนนท์ไปเลย
โอเคอ่ะ
นี่จุดชมวิว
นี่ไงที่ฉันอยู่ปะโกพี่แอม นี่ไงที่เขาแบ่งขึ้นมา
จริงเหรอ I gonna have
น้องมองหันข้างไปทางหน้า
แจ่ม
หนึ่งสองสาม
น้องไม่เห็นเหมือนในรูปเลย อันไหนคือ แม่แจ่มไหนเนี่ยบอกแม่แจ่มไหนอันไหน
แม่แจ่มอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
ตรงนี้
มองไปข้างหน้า
ตรงนี้แม่แจ่ม
แม่ปาน
แม่ปันนี่โอเคป่ะจะดู
แม่อวมนี่คือเป็นแค่เขาค่ะ
หนึ่งสอง
ไม่อ๋อไม่ได้ดูในภาพแม่แจ่มอยู่
โอเค เดี๋ยวลูกมา
อ๋อตรงนี้
นี่แล้ววันนี้ก็พาน้องฮารุโกะมาเที่ยวด้วย ฮารุฮารุโอ้ดูฮารุดูอะไรไม่ดูกล้องเลย ฮารุดูวิวเหรอไหนพาไปดู โอ้แดดแรงมาก มาจิโวโวโว คือสิ่งที่ตาเห็นกับสิ่งที่กล้องถ่ายได้มันไม่เหมือนกันเลย เดี๋ยวพาไปดูวิวจากกล้องหลังนี่ก็คือแบบมุมวิวจากกล้องหลังเนาะ ก็คือมันจะมี แบบเหมือนมีเมฆหมอกลอยขึ้นมา วนกลับขึ้นไปในอากาศเหมือนเดิมแล้วก็ตกลงมาจากตรงนู้นแล้วก็ลอยกลับขึ้นมา โดนภูเขาลมมันพัดจากภูเขาข้างล่างมาก็ไม่มีทางไปก็ตีขึ้นมา แล้วก็ลอยขึ้นแล้วก็วนกลับลงมาเรื่อยๆนี่เห็นไหมมันกำลังขึ้นโอ้สวยงามมากเลย แล้วก็มี ที่ถ่ายจุดชมวิวข้างล่าง นี่เราไปถ่ายเหมือนกับลอยอยู่บนอากาศ <laughs> ไปเดี๋ยวเดินไปดูกัน
แป๊บเดียว
นี
อีก่รูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งไปละกลับ
ก็เหมือน
หันหลังนะ
เป็น หลังเขาของดอยอินทนนท์เอ้ย ใช้คำเปลืองดอยก็แปลว่าภูเขา หลังดอยอินทนนท์ก็จะเป็นอีกหนึ่งอำเภอของเมืองเชียงใหม่ก็คือแม่แจ่ม
เสร็จแล้วเนาะ
คืออยู่ทางโน้น ไป
ดีนี่เอานะ
ไปดูกัน
น้องอยากถ่ายหมู่ไหมพี่เอากล้อง
อยากถ่ายรวมไหมลูก หมูเฮาเนี่ย มากันเป็นคู่
นี่ พื้นที่อาศัยของกวางเลียงผา ใช่ ก็คือถ้าเกิดเราตาดีๆเราก็จะเห็นเลียงผา ซึ่ง <laughs> ไม่เห็นเหมือนกัน
พยายามหาอยู่
<laughs> เขาบอกว่าอยู่ทางนี้ <laughs> มันจะเกาะตามผาภูเขาหินตรงนั้นเห็นไหมนั่นน่ะ อ๋อก็คือมีเมฆหมอกบังอยู่ที่จริงมันอาจจะมี
นี่ก็ดูตามน้อง
ตรงนี้ก็จะมี ก้อนหิน
ผาคู่รัก
โผล่ขึ้นมาสองแง่งเป็นผา
เขาบอก
นี่นะ โอ้หนึ่งเอ้ยหนึ่งสอง มีสอง
ผานั่นมีตำนานว่าเขาอ่ะ
ว่า
จะมาเป็นแบบ มาแบบเกี่ยวพาราสีกันบนนั้นอ่ะ
จะไปยังไงกระโดดลงไปเหรอ <laughs> คือมัน
มันมีทางขึ้นอยู่ด้านล่าง
ชันมากนะอุ้ยน่ากลัวมากไม่รู้จะไปยังไงเลย <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็เนี่ยคงจะหมดละเดี๋ยวเราไปดูว่าจะจบกันตรงไหนเนาะไป ตรงนี้เราก็เดินเรียบอะไรนะผาเขามาเลยใช่ไหมกิ่วแม่ปานนั่นเอง นี่นะเราเดินเรียบมาอู้แบบ อยู่ติดแบบหน้าผาเลยแบบ เสียวดี <laughs> เป็นการท้าทาย Adventures อันนี้คือเดินถอยหลังนะจะช้านิดนึงเห็นไหมดูข้างหน้าสิผาเป็นอะไรนะโอ้ จะเลี้ยวไปทางไหนเนี่ยงงหลงทางอ่ะดูข้างหลังดีกว่า น่าจะครึ่งทางแล้วมั้งใกล้ถึงแล้ว <laughs> นานมากตั้งแต่เท่าไหร่กี่โมงนะ10 โมง 10 โมงเนาะตอนนี้ก็เที่ยงเรียบร้อยแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ออกเลย ใช่ก็คือจอดถ่ายรูปกันเยอะนิดนึงมันก็เลยจะ เสียเวลาเนาะ คนก็เยอะดีนะ แล้วก็มีเนี่ยดอกไม้สวยๆ ระหว่างทางหายากมากในเมืองก็คือมันเป็นดอกไม้หนาวนั่นเองขึ้นในเมืองไม่ได้ <laughs> ก็เลยหายาก โอ้ อู้แบบเสียวมากเลยดูไปข้างๆอ่ะแบบโอ้เดินไปก็เสียวไปกลัวความสูงก็คือมาไม่ได้หรือเปล่ามาได้อยู่เพราะมีรั้วกั้นอยู่ให้รู้สึกถึงความปลอดภัย
Okay.
โอเค เดี๋ยวไปดูกันในสถานีต่อไปเลย ตอนนี้เราก็ เลยจุดที่ 13 มาแล้ว ซึ่งมี 15 จุดเนาะ ก็ใกล้จะถึงจุด สุดท้ายปลายทาง แต่คงยังไม่ใกล้ <laughs> อีกนิดหนึ่ง เดี๋ยว ผู้ร่วมชะตากรรม <laughs> ไหวไหมเนี่ยพี่อ้วน <laughs>
ต้องได้ปั๊มละ
มีเครื่อง defibrillator ปั๊มหัวใจอยู่เนาะ ต้องวิ่งไปเอาถ้าเกิดแบบ ช็อกกลางทาง
เสื้อแล้วมันมีที่สวนดอก
ก็ถ้าเกิดมาก็มาธันวาก็ได้เนาะกำลังสวยๆ ดอกไม้กำลังบานเบ่งบานสะพรั่ง ต้นไม้ก็แห้งสนิท อากาศก็หนาวเย็นมาก ไม่ต้อง ยังไง ไม่ต้องพก พัด ผ้าพัดเลย มันไม่ร้อนเลยแม้แต่นิดเดียว เย็นสบายในป่า แต่เสื้อกันหนาวก็ถ้าเกิดใส่มาก็ไม่ต้องใส่มาเยอะก็ได้ เดี๋ยวเดินสักพักเดี๋ยวมันก็ร้อน
หัวขวางอะถึง
<laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูในจุดหมายปลายทางของเราร้านอาหารส้มตำไก่ย่าง ไปทางกลับก็จะเป็นบันไดแบบนี้ไปยาวๆเลย <laughs> ก็จะมีเยอะกว่าขามานะมันก็จะเหนื่อย เพราะว่า เราใช้พลังงานไปกับขามา เกือบเยอะแล้วด้วยซ้ำไป ก็เลยจะเหนื่อยในขากลับ <sighs> นี่โอ้โห ฟังเสียงของธรรมชาติ น้ำตก สายลม ต้นไม้สื่อสารกัน Night Elf มองลงไป เฮ้ย โหมีอะไร ข้างหน้าด้วย เป็นทางดินแล้ว ไปเจอตอนนี้เราก็มาถึงสุดท้ายแล้ว
กัน
เดินขึ้นบันไดกัน นี่บันไดแห่งความหวัง The last hope of the stairs เจอหรือยังทางออก อ๋อ นี่ไงทางที่มันบรรจบกันตรงนี้ นี่เลยเห็นไหม
ถึงแล้ว
ก็คือ ตอนขาเข้าเราเข้าขึ้นทางนี้ใช่ไหม ใช่ แล้วนี่คือทางออกมันบรรจบกันแล้วก็จะไปโผล่ข้างหน้าเลย รอดทีไปกิน ข้าวเหนียวไก่ย่างกัน ไปบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็อยู่ที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน นี่ที่เราไปเดินมาเนาะเริ่มจาก จุดที่หนึ่ง เข้าสู่กิ่วแม่ปานเดี๋ยวกลับไปกล้องหลังดูก่อนว่ามันสลับแล้วมาที่จุดที่2เป็นน้ำตกลานเสด็จนั่นเองจุดที่3คือป่าต้นน้ำจุดที่4เป็นวิถีอิงอาศัยของเจ้ากาฟา จุดที่5คือป่าที่ซ่อมป่าด้วยกันเองก็คือ มันค่อยๆฟื้นฟูเรื่อยๆจุดที่6เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถจุดที่7คือทุ่งหญ้ากึ่งอันไพ <laughs> ก็มาในฤดูหนาวมันจะแห้งๆสีน้ำตาลสวยงามมากแล้วจุดที่8คือจุดชมวิวที่เราถ่ายกันเยอะๆตรงนี้เลย จุดที่9ผาแง่มน้อยโอ้จุดที่10กวางผา พาให้สงสัยว่ามันอยู่ไหนกันนะ <laughs> ไม่เจอเนาะแต่ว่ามันมีอยู่จริงนะเคยเห็นอยู่ตอนประมาณสัก9 โมงเช้าตรงหน้าผามันจะกระโดด ไต่หน้าผาอยู่แล้วก็ อันที่11กุหลาบพันปี12ที่นี่กิ่วแม่ปานเป็น คือกิ่วคือแปลว่าช่องแคบอะไรที่มันแคบๆเล็กๆใช่ไหมก็อย่างแบบว่า ไส้กิ่วหิวไส้กิ่วก็คือไส้มันหดแคบเล็กหดลงอย่างเงี้ย จุดที่13คือเสียงของป่าให้มาฟังเสียงของธรรมชาติป่าไม้เสียงนกเสียงน้ำตกเสียงป่าคุยกัน Nature Blast Voice เนี่ยเห็นไหม Listen to the nature's voice อันที่14ก็คือ สูงใหญ่แต่ล้มง่ายก็จะเป็นต้นไม้ที่ต้นใหญ่ๆมันจะล้มลงมาง่ายยิ่งสูงยิ่งล้มดังนั่นเองและจุด15เริ่มต้นจิตสำนึกการรักษาป่าเริ่มต้นได้ด้วยมือเรา โลกจะสดใสน่าอยู่เริ่มต้นที่ตัวของเราเองวันนี้ก็เดินป่าครั้งนี้ก็จบลงเรียบร้อย ก่อน ถ้าเกิดอยากมาศึกษาเส้นทางธรรมชาติ รู้จักป่าให้มากขึ้นก็มาเที่ยวได้ที่กิ่วแม่ปานดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ต่อไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันไป มาแล้วส้มตำไก่ย่างนี่ไก่ย่างโอ้นี่ส้มตำโอ้ กับข้าวไข่ลวกโอ้ ไปกินละบ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า และตอนนี้ก็เป็นที่ท่องเที่ยวระหว่างทางขากลับน้ำตกวชิราธานโอ้เห็นไหมโอ้โหแบบใหญ่มากเดี๋ยวไปดูกล้องหลังกันดีกว่านี่น้ำตกวชิราธานโอ้โหแบบ เป็นอะไรที่ เปียกแล้ว มีน้ำกระเด็นออกมา <laughs> ดูสิแบบโอ้โหมันลงมาปุ๊บปุ๊บแล้วก็กระเด็นขึ้นมาเลยอ่ะเห็นไหมเป็นละอองน้ำเปียกโอ้โหเปียกแน่นอนดูพี่โอ้โหเปียก ไอ้น้ำแบบลงมาปุ๊บแล้วก็กระแทกกลายเป็นอะไรโอ้โหดูน่ะดูความแรงของมัน
ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบด้วยนะครับ และท้ายที่สุดนี้หากพบว่าคลิปของเรามีประโยชน์กรุณากดแชร์ให้โลกได้รับรู้ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปของเราได้ก่อนใคร และคอมเมนต์ได้ก่อนเพื่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ทองแดง